วันที่ 22 กรกฎาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานี พันเอกโสภณ จันทร์เปรม รองผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกที่ 24 พันตำรวจโทศักดา ปทุมวัฒนานนท์ รองผู้กำกับหัวหน้าศูนย์จราจรภูธรจังหวัดอุดรธานี และนายไกรสร แจ่มหอม หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งจังหวัดอุดรธานี รักษาราชการแทนขนส่งจังหวัดอุดรธานี ได้ร่วมกันชี้แจงให้ผู้ประกอบการรถตู้รับจ้างถึงแนวทางในการจัดระเบียบรถตู้รับจ้างทั่วประเทศ ซึ่งในวันนี้ให้ผู้ประกอบการรถตู้มาทำการขึ้นทะเบียนเอาไว้ เพื่อเอารถตู้เถื่อนเข้ามาสู่ระบบให้ถูกต้อง โดยมีประเภทรถตู้อันได้แก่ รถตู้เหมาทั่วไป รถตู้ส่งนักเรียน รถตู้ส่งผู้บริหารของหน่วยงาน หรือรับพนักงานรถตู้เดินรถลักษณะประจำทาง รถตู้รับนักท่องเที่ยวให้กับโรงแรม หรือบริษัทนำเที่ยว ซึ่งวันนี้มีผู้มาขึ้นทะเบียนไว้จำนวน 200 ราย พันเอกโสภณ จันทร์เปรมได้เปิดเผยว่า ในทุกจังหวัดมีรถประจำทางสาธารณะ มีถูกต้องและไม่ถูกต้อง ซึ่งในวันนี้เราต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบ ที่ผ่านมาต่างคนต่างทำ จึงเกิดช่องว่างให้ผู้มีอิทธิพลเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ในเรื่องนี้ ซึ่งทหารก็ไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง ต้องอาศัยทุกภาคส่วน ร่วมมือกันเริ่มต้นกันใหม่ เรื่องเก่าเราจะไม่พูดถึงมัน เราจะเดินหน้าไป นายไกรสร แจ่มหอมได้กล่าวว่า ในการขึ้นทะเบียนวันนี้เพื่อต้องการสำรวจข้อมูล เพราะนโยบายสำหรับรถส่วนบุคคลที่คนนำมาใช้นั้นไม่มีการนำมาจดทะเบียนกัน แต่เดิมนั้นไม่มีการแก้ปัญหากันอยู่นาน เพราะทางราชการเห็นว่าไม่ได้หาผลประโยชน์อะไรมากมาย เพียงแค่รับส่งลูกหลานหรือคนในหมู่บ้านที่เหมารถให้ไปส่งเท่านั้น ถือว่าเป็นรายได้ประกอบอาชีพสุจริต ซึ่งเราก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมาก แต่เราเอากฎหมายไปจับรถบางคันขายรถยังไม่พอค่าปรับเลย เรื่องเก่าเราจะไม่พูดถึง เมื่อมีโอกาสแล้วเราต้องรับจัดระเบียบให้มันเข้าสู่ระบบดังกล่าวนายประเมินนันทแสงอายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 146 หมู่ 8 ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่า
ก็ถ้ามีแนวความคิดที่ มีอิหยังดีดีมันก็สิดีอยู่ครับคิดว่า ถ้าคุ้มครองให้เราอิหยัง บ่ให้มันผิดกฎหมายบ่ให้มันมีปัญหานะครับ จัดระเบียบนี่ถ้าเฮ็ดให้มันลงตัวได้ก็บ่มีปัญหาครับ ถ้าไปจัดว่าจัดแล้วบ่มีผู้มากำกับดูแลนำมันก็สิ แตกต่างไปทั่วคือเก่านะมันก็สิวุ่นคือเก่า